ครับสำหรับความคืบหน้าในเรื่องของการโครงการเกาะลอยโฉมใหม่นะครับทั้งเฟสที่1
นายฉัตรชัย ทิมกระจ่าง นายกเทศมนตรีเมืองศรีราชา เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการพัฒนาเกาะลอยโฉมใหม่ ซึ่งใช้งบประมาณจำนวน 127 ล้านบาท แบ่งเป็น 2 เฟส เฟสแรกเป็นที่เกาะลอย เฟสที่ 2 เป็นที่สวนสาธารณะข้างตำรวจน้ำศรีราชา โดยให้สวนนงนุชพัทยาเป็นผู้ออกแบบและรับเหมาก่อสร้าง ทั้งนี้จะเริ่มลงมือก่อสร้างประมาณ 1-2 เดือนนี้และจะพยายามไม่ให้กระทบนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไหว้สักการะเจ้าแม่กวนอิมหยกขาวและเทพเจ้ากวนอู รวมถึงผู้ที่มาพักผ่อนท่องเที่ยวที่เกาะลอย อีกทั้งผู้ที่จะเดินทางไปที่ท่าเรือเกาะลอย เพื่อจะไปที่เกาะสีชังอีกด้วย โดยจะมีการนำเต่าทะเล ร้านค้า ร้านโอท็อป ร้านอาหาร กลับมาบริการนักท่องเที่ยวเช่นเดิมคาดว่าโครงการดังกล่าวจะดำเนินการแล้วเสร็จประมาณปลายปี 2566 นี้
ความคืบหน้าในเรื่องของการโครงการเกาะลอยโฉมใหม่นะครับทั้งเฟสที่1เฟสที่2เฟสที่1ก็คือบริเวณ เกาะลอยนะครับ บริเวณตัวเกาะ ด้านทางทิศตะวันออกนะครับแล้วก็อีกส่วนที่2ก็คือส่วนที่อยู่หน้าตม.ติดกับตำรวจน้ำตรงวงเวียนนะครับ ซึ่งจะมีการพัฒนาของเทศบาลแล้วก็ ตั้งงบประมาณไว้นะครับ ตอนนี้เนี่ยขั้นตอนในการดำเนินการเนี่ยไปจนถึง เราได้ผู้รับเหมาก็คือ สวนนงนุชนะครับในการที่จะมาก่อสร้างให้เรา นะครับงบลงทุนประมาณ127ล้าน นะครับก็คิดว่า จะเริ่มดำเนินการภายในเดือน2เดือนนี้นะครับก็ จะพยายาม ไม่ให้กระทบกระเทือนพี่น้องประชาชนนะครับจะเข้าไป ทาง คารวะ เจ้าพ่อกวนอูเจ้าแม่กวนอิมไปไหว้พระก็สามารถทำได้ จะเข้าไปที่ท่าเรือแล้วก็จะไปเกาะสีชังกลับมาจากเกาะสีชัง ก็ยังทำได้อยู่นะครับโครงการต่างๆเนี่ยก็น่าจะเสร็จอยู่ที่ประมาณ ปลายปีหน้านะครับ ก็คงจะเสร็จทั้งเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 ทั้งหมดดำเนินการโดยสวนนงนุชครับ ก็แจ้งให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับว่าขอให้อดใจรออีกสักนิดนึงนะครับในเรื่องของโครงการใหญ่ๆเนี่ยอาจจะล่าช้าในเรื่องของการมีการคำนวณแบบการเขียนแบบการออกแบบอะไรต่างๆ แต่บัดนี้เนี่ยทุกอย่างค่อนข้างที่จะเรียบร้อย
สนับสนุนโดยรอบการ์เด้นร้านอาหารเกาหลีเปิดใหม่ ต้นตำรับอาหารเกาหลีแท้ๆในพัทยา รสชาติที่เผ็ดจัดจ้าน หนักถึงเครื่องถึงรส สไตล์เกาหลีแท้ๆ ตรงพัทยาเหนือซอย 7 เปิดเวลา 15 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาหยุดทุกวันพุธ โทรสอบถามได้ที่ 090-229-3684 สนับสนุนโดยล้อปิดพาร์ค คาเฟ่รับเปิดใหม่ในเมืองพัทยา บรรยากาศดีอาหารอร่อย มีมุมถ่ายรูปปังๆเพียบ ร้านอยู่แถวทางเลียบทางรถไฟ โดยทางเข้าวัดป่าสุทธิภาวันไปหนึ่งซอย เปิดให้บริการ 11 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ โทร 083-879-0411